ใช่ไหม
ก็วันนี้เป็นงาน Grand Opening สาขาใหม่นะคะ Future Park Rangsit ก็ฝากทุกคนด้วยที่ใหม่เนื้อที่ใหญ่กว่าเดิม พร้อมให้ทุกคนช็อปได้อย่างสะดวกสบายค่ะ
งานนี้เป็นงานฉลองเปิดสาขาที่สองใช่ไหมฮะ
เปิดสาขาทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมด 4 สาขาแล้วค่ะ
ที่มีทั้งหมด แต่สี่สาขา อ่า
สยามฟิวเจอร์ เมกะ แล้วก็แฟชั่นค่ะ
สาขานี้มีความพิเศษยังไงบ้างฮะ
สาขานี้ก็ใหญ่กว่าที่อื่นๆ เป็นที่แรกที่เราทำถึง 300 ตารางเมตร ก็คือ รวมแบรนด์เกาหลีทั้ง makeup แล้วก็สกินแคร์มาให้ทุกคนอย่างครบครันเลยค่ะ ถ้าเกิดคิดถึงเครื่องสำอางเกาหลีคิดถึง Multy รับรองมาที่นี่มีแน่นอนค่ะ
ช็อปจบทุกอย่างที่นี่เลย
ใช่ค่ะ รวมถึงราคาทุกคนสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอน
อ่าฮะ อ่ะฟรีนกับเบคกี้บ้างอ่ะฟรีนก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่พลอยค่ะที่ให้พวกเราร่วมงานเป็นครั้งที่สองก็อย่างที่บอกว่ามันทิ้งเหมือนบ้านหลังที่สอง
ดีใจครับ มาร่วมงานกับทาง
ใช
คือแบบว่า
่
เวลาที่พวกหนูไม่ได้ไปทำงานเนี้ยไปเดินเล่นนะคะก็เดินเข้าไปซื้อของตลอด่ใช่ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
ใช
เบคกี้
ขอบคุณทั้งสองคนด้วย
ก็ขอบคุณพี่พลอยเหมือนกันนะคะก็ใช่มันเหมือนบ้านจริงๆคือเวลาเราตอนนั้นที่ไปสยามอะไรเงี้ยก็จะไปมันตี้ตลอดไปช้อปปิ้ง
ค่ะ แอบเห็น
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ให้ฟรีนเบคมาร่วมวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกของเราในฐานะผู้หญิงอะนะพอได้ไปเห็นมัลตี้ที่ในช็อปแล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้างในเรื่องของความสวยความงามสินค้าอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆเอาจริงๆคือหนูเดินไปแล้วหนูแบบอยากหยิบทุกอย่าง <laughs> อย่างละหนึ่งอยากเอาทุกอันเลยค่ะมันแบบว่า
ใช่ เอาตะกร้ามาแล้วก็แบบอุ๊อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยค่ะ
ใช่ เออ
ได้มีโอกาสได้ไปเดินในสาขานี้หรือยัง
ยังเลยค่ะยังเพิ่งแบบเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ด้วย
ยากยาก
เออ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะหลังจากนี้จะขึ้นไป
ขึ้นไปใช่ไหมคะ
ใช
ช้อปปิ้งแล้วค่ะ
ลุ้น่ไหมครับว่าไปเห็นแล้วจะว้าวขนาดไหนเพราะสาขานี้ความมีความพื้นที่กว้างใหญ่มาก
หนูว่า อ๋อหนูว่าน่าจะช็อปเพลินนะคะแบบว่าเข้าไปแล้วน่าจะแบบละลานตาไปด้วยเครื่องสำอางด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตะกร้าต้องใหญ่ขึ้น
ใช่
ต้องใหญ่
<laughs> เตรียมเงิน
ใช่
ช็อปง่ายขึ้น
ยาก
ให้ผู้ด่านฝากอีกทีครับสำหรับสาขานี้เชิญชวนแฟนคลับของมาที่มา
อ๋อ ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สายเกาต้อง Multy ค่ะ IG ก็ Multy แล้วก็ underscore 2ตัว ถ้าเกิดใครสนใจเครื่องสำอางเกาหลีก็ฝาก Multy ด้วยนะคะ สายเกาต้อง Multy ค่ะ
อ่ะยินดีอีกทีลูกเชิญชวนแฟนคลับมา
สายเกา
เดินช้อปปิ้งกัน
ก็ได้ค่ะก็ถ้าใครแบบว่าอยากซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์น้ำห่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามีทุกอย่างเลยที่นี่มาเจอกันที่มันตี้นะคะ
ใช ใช่ค่ะ
เออช็อปใหญ่ใช่
ใหญ่ สายเก่าต้องมันตี้ค่ะ
<laughs> แล้ว
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตครับทุกคน